สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่แดดออกในฤดูหนาวนะ แล้วช่วงนี้แบบพายุก็ลงแล้วด้วย วันนี้จะไป ตลาดปลาที่เป็น ขายพวกซีฟู้ดอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกห้างสรรพสินค้าที่ไม่ได้เป็นแช่แข็งอะเป็นแบบอาหารสดนะครับ ก็วันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ เปิดคลิปด้วยเสียงของรถดัง เพราะว่า มันอยู่ตรงอู่ รถเมล์อู่รถบัสเลยเนี่ยที่เป็นทั้งในเมืองแล้วก็วิ่งข้ามเมืองด้วยนะ ตรงหอเดอะบานเนี่ย นี่นะนี่ก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าท่ารถบัสของ Exeter นะครับ ก็จะมีรถเข้าออกตลอดนะ มันเป็นท่ารถสำหรับคนที่เดินทางภายในเมืองด้วย แล้วก็เดินทางข้ามเมืองด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ในตัวเมืองที่นักศึกษาอยู่กันอะแล้วกลับไปทางมหาลัยอะมันไม่ได้ใช้รถบัส บ่อยขนาดนั้นอยู่แล้วนะ จะมีแบบไปอีเกียบ้าง ไปซื้อของนู่นนี่บ้างหรือว่า มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ นอกจากนี้อ่ะส่วนใหญ่ก็เดินกันมากกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนที่อยู่ Depot กับเดอะบาร์เนี่ยตรงริมฝั่งเนี้ย น่าจะรำคาญเสียงรถอยู่นะ อันนี้ Depot นะครับ หรือ Depot ก็ได้เนี่ย ตรงเนี้ย Depot แล้วตรงเนี้ย The Barn นี่คือทางเข้า The Barn แล้วก็ เดี๋ยวรอน้องออกมาแล้วเราไปกัน ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก แล้วก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่
โอ้เราค่อยโปรโมทแบบว่าพี่
อ๋อไอ้ตรงนี้เอง ไอ้ตรงนี้เคยเดินแค่ตรงนี้ Scotch Egg มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งอะใช้ได้อยู่นะ
มีสองร้าน มันเด็กแม่งขายทุกร้านนะพี่
แต่มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งใช้ได้อยู่นะไข่มันเป็นไข่มะตูม ร้านนี้แหละ
มันไม่เห็น
ที่เป็นแซลมอนเนี่ย
เออทำไมแซลมอนผมไม่เห็นสุกอะ
เป็นแซลมอนใช้ได้นะ เพราะปกติ Scotch egg หลายๆที่ชอบทำจนสุกข้างในแต่นี้มันยังเป็นแบบ วุ้นแบบพอมันเย็นใช่ป่ะมันก็จะเป็นวุ้นเยลลี่ข้างใน ก็โอเค เดี๋ยวมาซื้อกินแล้วกัน พี่ก็อยากจะกินเหมือนหิวข้าว
ที่จริงๆก็คือที่นี่
ซื้อที่นี่เหรอ นี่คือร้านเนื้อเหรอ
มันเป็นร้าน local พี่
นี่โห ร้านมันเป็นแบบนี้ชื่อร้านกิฟสัน เรสอ๋อเราแรกเราเนื้อเป็นตลาดปลาแต่ตอนมันคือ เป็นร้านในตึกอย่างนี้โอเคปะเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง ไปเร็ว
Good morning.
Good morning.
How are you today?
Good. Today is not so cold, so really good.
How can I help you?
We want salmon sashimi plate.
Yep.
Did you have the tuna right today?
How much would you like?
I would like a half kilo.
ที่เขาบอกให้รีโมทสกินเอาออกได้
ไม่เป็นไรโอเค โอเค
Just slightly over. Is that all right for you?
Yeah.
£14.
14? Okay. Can I have my card? Okay.
That's lovely. Thank you so much.
Thank you.
Have a lovely day.
Have a lovely day. มันเป็นซาชิมิเกรดจริงเหรอวะ
ใช่เขา มันเหมือนว่ารับปลามาจากแบบ ตลาดปลาที่ดีที่สุดของอังกฤษ
อ๋อ
แล้ว คือเหมือนว่าเขาจะเอาแค่แบบปลาที่มันแบบ อ่ะ
โอเค
ตกแบบอนุรักษ์อ่ะ ก็คือเหมือนว่าเอาแบบว่าแบบที่เรือที่มันลำทีละน้อยๆอย่างเงี้ยเพื่อแบบมันจะเป็นแบบ
อ๋อ
อ่า
อืม
long life อะไรอย่างเงี้ย
อืมเออมีกุ้งน่าสนใจว่ะ
ใช่กุ้งมันจะมาบางวัน
กุ้งดูสดมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลย
เอาไปอีกไหมพี่
กุ้งเราจะทำอะไรกินนะ Sorry, excuse me. Can I have a half kilo of prawn?
Sorry?
Half kilo of the prawn.
Half a kilo?
Yeah,
Yeah.
thank you. โอเคให้หน่อย ลองถ่ายเล่นๆดูได้ พี่อัดไว้อยู่ ถือแบบได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นกันสั่นอยู่แล้ว เย่
There we go. 15.
เนี่ย ครึ่งโล15เท่าไหร่วะ600ป่ะ ประมาณ600ป่ะ600 บาท ครึ่งโล โคตรแพงเลย
There we go.
Thank you. Yeah.
It's rather interesting.
Yes, that's right.
There we go. Thank you very much.
Thank you.
Perfect. Thank you very much, gentlemen.
Thank you.
Have a good day.
Thank you. เอ้โห แมคดาเลน ชื่อร้าน ชอบอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
มันดูแบบ
ไม่
สวยแล้วก็เจ๋งมีกิมมิค
อันนี้ไอ้ farmer shop มันก็ เป็นร้าน local เหมือนกันของส่วนใหญ่ที่ขายก็คือจะ
อันนี้เป็นร้านตัดผม local อุ้ยแต่เขาแต่งร้านได้แบบ น่ารักอ่ะ เออโซนนี้น่ารักจริงนะ
อันเนี้ยก็คือร้านแบบ refill อ่ะ
อ๋อ ร้าน Refill Knowledge เป็นร้าน refill นะครับ เอาพวกกล่องเรามาใส่เอง
กล่องมา ใช่
เออ ก็ถูกดีนะ เออ เราน่ามาซื้อโห ไม่ทันแล้วไม่รู้เลย เราไม่ได้มาเดินเลย น่าจะเป็นเพราะตอนนั้นมาเดินแล้วร้านมันปิดอยู่มั้ง